ผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะลิสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติ จากทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป หันทยังสภปฏิทานาคาถายโยปนามาเส ปุญญาสิทานิกตัสสะญาณัญญาณิกตานิเม เตสัญจาภาคิโนมุนตุสัตตานันตปมาณกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยากุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิทาเมจาปยาทิทาวาอัญเยมัจจตาเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นผู้เวรกันก็ดี สัทธาติสันติโลกัสมิงเตกุมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวกาลาสังสารันตาภาวาภาเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์